ยัง
ผมแล้ว
สวัสดีครับยินดีสู่ช่อง ThunSpeed นะ วันนี้เราอยู่สนามปทุมธานีสปีดเวย์กันอีกแล้ว กับรถคันเดิมของเรานะ BMW อะไรวะ นกแก้วอะไม่รู้ <laughs> รอบที่แล้วมีคนถามกันเยอะนะครับ ว่าใช้เครื่องอะไรก็ท่อนบนเป็น 1J ท่อนล่างเป็น 2J นะครับ เดี๋ยวนี้มาฝึกดริฟท์กันเป็นครั้งที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันที่ 2 เนี่ยมันจะมีอะไรให้เล่นบ้างเพราะว่าดูเนี่ยเขาเคลียร์กลวยไปหมดเลย ดูเหมือนยังไม่มีลายให้ขับตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ลอง โดนัทหรือฟื้นก่อนโดนัทแล้วก็ทำเลข8ครับ เดี๋ยวไปดูกัน
คราวที่แล้วเราก็ได้ทำโดนัท figure eight แล้วก็ขับตามลายอยู่บ้างแล้ว แต่วันนี้เนี่ยสนามเขาเปลี่ยนลายใหม่ให้วิ่งกันด้วยครับ ซึ่งลายใหม่เนี่ยเป็นแบบ low speed แต่สนุกมากครับ เดี๋ยวไปดูกัน แต่ยังไงเนี่ยอย่างแรกเลยคือผมต้องรื้อฟื้นก่อนเพราะผ่านมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกัน ต้องเริ่มจับจุดกันใหม่ บอกตามตรงว่าหลังจากที่ลอง drift ไปครั้งแรกแล้ว ติดใจมากๆครับ ต้องมาซ้ำสักหน่อย แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงฟื้นความทรงจำเพราะงั้นช่วงนี้อาจจะงงๆหน่อยทำไมคิดมากก็ดูกันไปเพลินๆก่อนนะครับ แต่ถ้าอยากดูตอนที่ฟื้นเสร็จแล้วเนี่ยก็กรอคลิปกันไปได้เลยครับผมแบ่งเป็นช่วงๆแต่ละ
มาเริ่มจาก โดนัทก่อนดีกว่า
part ไว้ให้แล้วนะ จะได้ดูกันง่ายๆครับ
โอ้ ลืมเหมือนกันนะ ได้แล้วได้แล้ว รู้สึกว่าขับง่ายกว่ารอบที่แล้วนะตอนนี้เป็นเครื่อง 2J แล้วอ่ะ รถติดง่ายพออยู่
ตรงนี้ผมกะวนกลับมาทำ figure eight ครับ แต่ว่าพลาดนะ ก็เลยเดี๋ยวลองฝึกทำโดนัทแบบเล็กๆละกัน เพราะตะกี้ก็ทำวงขนาดกลางกับขนาดใหญ่ไปแล้วเนาะ โอเคครับ ผมว่าได้แล้วแหละ งั้นเรากลับไปทำ figure eight ดีกว่า
ดีกว่าเริ่มเยอะ จอดแบบไม่มีเบรกมือ น้ำยังไม่ร้อนฮะ
และนี่คือการดริฟท์ด้วยเกียร์ 3 ครั้งแรกของผมครับ ปกติจะดริฟท์ที่เกียร์ 2 เพราะว่าสามารถเริ่มดริฟท์ได้เลยจากความเร็วต่ำค่า 2 ไว้และทำโดนัททำ figure eight มาตั้งนาน แต่การจะเข้าเกียร์ 3 ได้เนี่ยต้องเข้าในระหว่างที่เราดริฟท์อยู่ในเกียร์ 2 เพราะงั้นเราต้องชินรถระดับหนึ่งครับถึงจะทำได้ แล้วตะกี้ที่ผมใส่เกียร์ 4 รถหยุดดริฟท์เลยครับเพราะรถคันนี้แรงไม่พอนะ ไม่มีกำลังพอที่จะดริฟท์ที่เกียร์ 4 ครับ แล้วตอนนี้รถก็เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวผมเอารถไปพักก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับเข้ามาใหม่
จบไปแล้ว1 session นะครับรื้อฟื้นความทรงจำกันสักหน่อยนะ เมื่อกี้ก็มีพลาดเยอะเหมือนกัน แต่ว่าได้ลองขับทำโดนัทแบบวงกว้างๆแล้วเนาะมันดีเหมือนกัน เครื่องนี้ขับง่ายนะ
อันนี้ก็คือหลังเราขับเสร็จ1รอบเขาก็จะฉีดน้ำใส่หม้อน้ำให้เครื่องเย็นเร็วขึ้นครับแล้วเราก็ออกไปขับกันต่อได้ครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมมากับรุ่นพี่อีก2คนก็ให้พวกเขาออกไปขับกันก่อนครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าเช่าขับคนเดียวเนี่ยขับทั้งวันไม่ไหวแล้วครับก็เลยหารๆกับพี่ๆเขานะผมว่า3คนกำลังดีครับไม่เหนื่อยกันมากเกินไปแล้วก็เวียนกันขับได้กำลังดีถ้าเยอะเกิน5คนเนี่ยกว่าจะออกทีนึงเรามานั่งรอนานเลยมันก็จะขับได้ไม่ต่อเนื่องครับและนี่ก็คือรันที่2ครับ
เดี๋ยวผมไปวนจำลายตรงนี้ก่อน
และทางซ้ายมือนี่ก็คือลายที่เขาจะใช้ขับแข่งกันในรายการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงนี้ครับซึ่งบอกตามตรงว่าดูแล้วงงมากครับเล่นเอาผมหลงอยู่หลายรอบเลยและอันนี้ก็คือครั้งแรกที่ลงไปดูนะว่าลายมันเป็นยังไงก็บอกเลยว่าหลงทางเรียบร้อยนะครับไม่เหลือครับตอนขับไปผมก็คิดนะว่านี่มันลายดริฟท์จริงป่าวะเนี่ยตั้งอย่างกับแข่งจิมคาน่า ก็เลยเดี๋ยวรอพี่ๆเขาไปขับโชว์ให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขับตามเขานะครับก็บอกเลยว่าตอนนี้งงมากครับอ่ะเพื่อนๆดูดิเลี้ยวขวามาแล้วมันไปตรงไหนดูกลวยเต็มไปหมดเลย
ยากมากแบบงงมาก
ก็ระหว่างที่รอล็อกไลน์พี่ๆผมก็ไปทำโดนัทกับทำเลข8มานะครับซึ่งมันก็จะเหมือนกับเมื่อเช้าเพราะงั้นเดี๋ยวผมขอไปล็อกไลน์พี่ๆเขาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาขับตามลายกันดีกว่าซึ่งบอกเลยว่าขับตามลายเนี่ยสนุกมากครับเดี๋ยวไปดูกัน
นะครับไปขับตามลายกัน ได้อยู่โจ ได้แล้วหนึ่งรอบ จริงๆ ถ้าขับตามลายอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยเปลืองยางหรอมั้ง ตอนไปโดนัทอะไรมันใช้เวลานานกับ figure eight ยางมันร้อนก็เลยสึกเร็ว สมัครแข่งกันนะ
หลังจากนั้นรถก็มีอาการแปลกๆครับ รอบมาแต่รถไม่ไปนะล้อไม่ปั่นเลย เกิดจากน้ำมันคลัตช์เดือดครับ ก็จบไปแล้วกับการเรียนดริฟท์วันที่ 2 นะครับ ใครสนใจจะเช่ารถดริฟท์ก็ไปติดต่อพี่หนึ่งได้เลย ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดริฟท์รถจริงให้ดูกันอีกเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะงั้นถ้าชอบคอนเทนต์รถดริฟท์อย่าลืมกดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ